สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูเบาๆครับ นั่นก็คือไข่ตุ๋นกุ้งสับครับ เมนูนี้ทำไม่ยาก รสชาติละมุนละไม และก็นุ่มมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า วัตถุดิบหลักของเมนูนี้ก็มีดังนี้นะครับ ผมใช้ไข่ไก่ 6 ฟองนะครับ ตามด้วยน้ำซุปในปริมาณที่เท่ากับไข่นะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสับ 200 กรัม เติมผักนิดหน่อยด้วยแครอท โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย เพิ่มความนุ่มให้กับไข่ตุ๋นด้วยนมข้นจืด 1 กระป๋องเล็กนะครับ ทีนี้ก็เทไข่ลงไป ตามด้วยน้ำซุปในปริมาณที่เท่าๆกับไข่นะครับ นมข้นจืด 1 กระป๋องเล็กนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ ทีนี้ก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เอาละทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วครับ ทีนี้ก็นำเนื้อกุ้งลงถ้วยได้เลยครับ ทีนี้ก็เทไข่ได้เลยครับ แต่ว่ากรองสักหน่อยนะ เนื้อไข่ของเราจะได้เนียนๆนะครับ แล้วก็ทำการโรยแครอทได้เลยครับเป็นการเพิ่มผักให้กับไข่ตุ๋นของเรานะ โอเค เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยครับ น้ำของเราเดือดแล้วก็ทำการนึ่งได้เลยครับ ผมใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝานะครับ เพื่อป้องกันไอน้ำหยดลงไปนะ แล้วก็ปิดฝา ผมใช้เวลาในการนึ่ง 20 นาทีนะครับ เอาละ 20 นาทีผ่านไปแล้วครับแช่ง นี่ ทีนี้มาดูกัน ว้าว ว้าว เอาละเทสดู โอเค สุกแล้วครับ ไม่มีน้ำไหลมาแล้ว ทีนี้ก็แต่งหน้าด้วยกุ้งครับ ในไข่ก็มีกุ้งอยู่แล้วนะ ทีนี้ก็ปิดฝานึ่งต่อให้กุ้งสุกครับ ทีนี้มาดูกันแช่งนี่ครับ กุ้งของเราสุกแล้ว เป็นไงคุณ น่ากินมาก ทีนี้ก็โรยต้นหอมซะหน่อยเอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวสักนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ น่ากินมากจริงๆคุณเอ้ยไปกินข้าวด้วยกันครับ
หนูหนูเอ้ยสวัสดีจ้าลูก มากินข้าวกับแม่เร็ว
วันนี้ทำไข่ตุ๋น
วันนี้ทำไข่ตุ๋น
ปลานึ่งแล้วก็เป็นผัดผักบุ้งอีกแล้วนะครับ ชอบมากเลยจริงๆนะ ของวุฒิชัยล่ะ
แคบหมูกับเนื้อทอดแล้วก็ปลานึ่งของยายครับ
นั่นแหละ
มากินข้าวด้วยกันนะลูกนะ มาลูกมา
ชื่นใจจังเลย
กินข้าวด้วยกันนะครับ
มีหลายอย่าง
มากินข้าวด้วยกันครับแม่ชิมให้หนูหน่อย ดูซิไข่ตุ๋นกุ้งสดเนี่ยเป็นจังได แล้วก็ปลานึ่งนะจ๊ะ
อร่อยอร่อย
<laughs> เอาใจ คนป่วย <laughs>
ไข่ตุ๋นอร่อย
แข็งไหม
มาถึง
ไม่แข็งนะครับ ลองสักหน่อยซิ เมนูนี้ทำไม่ยาก
ครับ
ครับ
นุ่มมากเลยครับ ก็อร่อยด้วย
อืม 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 นุ่มจริงนุ่มมาก ผักบุ้งนักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวกุ้งด้วยกุ้ง ตั้งแต่มีเครื่องมือผมเริ่มสนุกกับการทำแบบนี้แล้วนะ โอ้โห ผักบุ้งบ้านเราแต่น้ำพริกสักหน่อย อืม เส้นมันยาวดีจังเลยแม่ <laughs> แต่ข้าวติดข้าวติดแคลงหน่อยนึง ช่วงนี้บ้านเราฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยๆเนาะ
เนี่ยหมดฝนแล้วเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวแล้ว
ครับ
ทำไม่มีมาใหม่นะ
อืม ครับ แล้วก็ดีใจมากเลยที่แม่ดีขึ้น <laughs> กุ้งแข็งไหมหนู
ไม่แข็งเลยครับ
แล้วผักบุ้งอ่ะ
ก็นุ่มครับ แล้วก็กรอบด้วยตา
เออมันมีเสน่ห์เนาะรู้สึกชอบทำเมนูนี้แหละอืม
เหมือนเส้นเล็กอะตา
อืม เฮ้ยลืมเอาผักดองมาเลย
ครับ
เอองั้นเอานี่ดีกว่า thank you จิ้มกับน้ำพริกตาแดงนี่แหละ อืม เข้ากันนะ
ครับ เข้ากันครับ
จัดหลงรักตัวเนี้ยเอาสักหน่อยเนาะ ครับ ช่วงนี้แม่ผมอาการดีขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะคุณแม่ก็จะออกกล้องอยู่บ่อยๆนะครับ
คนชั่วขึ้นแล้ว
ครับผมเป็นห่วงอยู่
ไม่ได้ออกกล้องก็คิดถึงบักหนูๆนะ
อื ม
แม่คิดถึง
<laughs> ปากหวาน <laughs> อืม ก็เราไปทำคลิปสองคนตั้งหลายเมนู
ครับ
จ้าไม่บ่ายเมนูนี้ไม่ให้ผ่านไหมจ๊ะ
ทาน
นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มดีนะ
หอมอร่อย
รสชาติลงตัวใช่ไหมครับ
ลงตัว
อืมแค่นี้ก็ปลื้มละส่วนนี้เนื้อแดดนะครับเนื้อแดดเดียวนะจ๊ะ อืมนุ่มดีใช้ได้ อืม <laughs> เสียดายแม่กินไม่ได้ <laughs> เสียงดังระเบิดเลย
อิจฉาพระคนมีฟัน
อืม เป็นไงไข่ตุ๋น
ผ่านครับ
อืม
ปกติแม่ผมทำให้กินตั้งแต่เด็กนะครับ ผมถึงชอบ
อืมอืม
มันอร่อยด้วย
ตามตลาดนัดต่างๆอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มีเมนูไข่ตุ๋นขายแล้วนะ
ครับ
ทำไม่ยากหรอกแต่ตาคิดว่าทำกินเองก็อร่อยดี
ใช่ครับ
คุณ นุ่มไข่ตุ๋น มีหลายคนบอกว่าให้แม่กินข้าวเยอะๆ จะได้มีแรง
นี่ก็กินเยอะเลยนะ
อ่านแล้วก็ปลื้มใจ เอาละครับกินง่ายอยู่ง่ายวันนี้นะฮะเมนูไข่ตุ๋นกุ้งสับแบบนี้อย่างที่เห็นนะครับทำไม่ยากหรอกแล้วก็เหมาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ด้วยนะครับจริงๆ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอโม่ยาวๆเลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ
ตกลงผ่านไม่ผ่าน
ผ่านครับ
อิ่มมันยังอะหนูเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวแม่ขอกินไปสักพักนะ กำลังอร่อย คราวหน้าเจอกันใหม่ลูก
ครับพอแม่กินข้าวได้เยอะๆแบบนี้ชื่นใจจังเลย
นี่มันต้องอย่างนี้เว้ย อื้อหือ
มันต้องงั้น
ถ้าไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะโอ้โหตายห่า
กรอบ
ซื้อรองเท้าสตั๊ดราคาเท่าไหร่นะ
600ครับ
อืมคุณครูว่าไงอ่ะ
คุณครูบอกว่ารองเท้าสตาร์ทซื้อมา600แต่เล่น6 บาทครับ
<laughs>